นี่คือ3สาเหตุ ที่ทำให้คนไม่อยากคุยกับเรานะครับ คืออะไร หนึ่ง อาการของเขาคือ มันมีปัญหาเรื่องเซ็ก นะครับมีปัญหาเรื่องเซ็กครูไม่รู้นะครับว่าตอนนี้คุณอยู่ด้วยกันหรือไม่หรืออยู่กันคนละที่อะไรก็ตามแต่มันมีระยะห่างหรือเปล่าต้องไปเช็คเพราะว่าคนไม่อยากคุยหนึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องเซ็ก นะครับมันเกี่ยวกับเรื่องเซ็กมีหลายเคสที่รักนวลสงวนตัวต่างๆสุดท้ายก็ต้องเลิกกัน <laughs> เพราะว่าค่านิยมคำสอนเนี่ยเราไม่เหมือนกันใช่ไหมครับบางคนมีหลักยึดไม่เหมือนกัน นะครับนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไม่อยากคุยกับเรา เรื่องที่สอง คือ mindset และวิธีคิดมันไม่ตรงกัน ยกตัวอย่างเช่นเราชอบศาสนานี้อีกคนหนึ่งชอบศาสนานี้แล้วเอาเรื่องของหลักการศาสนามาหักล้างกันบ่อยๆหรือคุณชอบการเมืองแบบนี้ฉันชอบการเมืองแบบนี้มาหักล้างกันบ่อยๆหรือคุณชอบสิ่งนี้แต่ฉันชอบสิ่งนี้แล้วเอามาหักล้างกัน คือ mindset ความคิดมันไม่ตรงกันแล้วมันมาขัดแย้งกัน ด้านความคิด อันนี้คือเรื่องที่สองที่เขาไม่อยากคุยกับเรา เรื่องที่สามที่เขาไม่อยากคุยกับเราคืออะไรครับ มีลักษณะเขาลางว่าเขามีมือที่สาม นะครับลักษณะเขาลางว่ามีมือที่สามจึงไม่อยากคุยกับเราเพราะอะไรครับ <laughs> อยากถอยออกมาจากความสัมพันธ์หลังๆเริ่มไม่ค่อยว่างติดงานติดภารกิจนะทำงานหนักเหนื่อยต่างๆแล้วก็ค่อยๆหายออกไปหายออกไป ในท้ายที่สุด เพราะงั้นเนี่ย นี่คือ3จุดสังเกตเลยนะสำหรับคนที่ไม่อยากคุยกับเรา